เห็นเราถ่ายทอดรายการที่บาโรอำเภอยะหาเห็นโรงเรือนเลี้ยงแพะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยคิดจะปรับปรุงดัดแปลงนะคะ
อืม ครับ
โรงเรือนเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะให้เป็นโรงเรือนเลี้ยงแพะ
อ่า
แล้วก็เรียกหาพี่แป๊ะนะคะคุณสุปกรณ์แก้วนาบอนให้ไปช่วยด้วยค่ะ
ครับ อ้าวครับ
เชิญชมนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะเมื่อกี้นะคะพบกับพันโทบุญเลิศนะคะเกิดมาลัยที่คอกแพะ
ครับ
นะคะแต่นี่คือคอกแพะในอนาคต
ในอนาคตครับ
ค่ะ
future ฮะ
<laughs> เดิมเป็นคอกอะไรคะ
เมื่อก่อนเป็นคอกไก่ครับคอกนี้เลี้ยงไก่เมื่อก่อน 3,500 ตัวแต่มันมีปัญหาเรื่องไข้หวัดนกเนี่ยจะขนย้ายลูกไก่มาแต่ละทีก็ยุ่งยากเลยผมก็คิดว่าปล่อยไว้ก็ปวกกิน
ค่ะ
กอบกับได้ยินได้ดูข่าวของทางการที่ว่าที่ยาหามันก่อนทางรายการ
ค่ะรายการ ได้ถ่ายทอดเรื่องการเลี้ยงแพะ
ครับ
ที่บ้านบาโรของพี่แป้นะคะ
ของพี่แป๊ะครับ
แล้วก็มีโรงเรือนมีทางขึ้น
เนี่ยผมก็เลย เขาเรียกว่าจำแอบจำอะไร
ลักจำ
ลักจำเนี่ยมาทำทางขึ้นแล้วก็พักตรงนั้นแล้วก็ขึ้นต่อทางด้านโน้น
ค่ะก็จะปรับปรุงโรงเรือนไก่นี่เป็นโรงเรือนเลี้ยงแพะในอนาคต
ครับ คาดว่าจะเลี้ยงได้ประมาณ200ตัวเลยฮะแต่ว่า
โอ้โห
มันมีปัญหาตรงที่ว่า แพะ พันธุ์เนี่ยจะได้มาจากไหนเนี่ยวอนให้ทางการช่วยหรือว่าจะหาคนที่มีเงินมาช่วยหุ้นเลี้ยงรวมกันก็ได้แต่ว่าคอกนี้ถ้าได้เลี้ยงนะเหมาะเลยครับเพราะว่าข้างล่างนี่ผมมีตาข่ายสำหรับ
ค่ะ ค่ะข้างล่างมีอะไรคะพี่
มีตาข่ายไว้สำหรับรับขี้ไก่นะ
ค่ะ
คอกอื่นนี่เวลาขี้นี้ต้องหมดรุ่นก่อนถึงจะเข้าไปข้างล่างแล้วก็
อ๋อ ก็ไปโกย
ไปโกยแต่ของผมนี่พอขี้ปั๊บมันจะกลิ้งมาทางริมทางด้านริมนี่เลยเราก็ยืนข้างนอกเราก็โกยได้เลย
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าขี้ไก่มันไม่กลมนะแต่ถ้าขี้แพะแล้ว ขี้ตรงโน้นมันจะกลิ้งลงมาอยู่ข้างนอกนี่เลย
ค่ะ
ผมว่าเหมาะมากเลย
ค่ะ
วันคนที่มันมีเงินจะมาร่วมลงทุนผมยินดีนะฮะผมพร้อมครับ
ค่ะ ค่ะทางรายการฝากไปที่คุณสุปกรณ์แก้วนาบอนนะคะเพราะเป็นพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะลองมาช่วยกัน สร้างโรงเรือนแพะตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างนะคะ
ดีครับดีครับ
แล้วก็ถ้าเกษตรกรคนไหนสนใจจะใช้เทคนิคของการใช้อะไรล่ะ ตะข่ายนะคะรองรับมูลแพะขี้แพะแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพได้ด้วย
โอ้โห ที่ดีๆคือเนี่ยปลาตะเพียนปลากินพืชนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องตั้งโรงงานนะเพราะขี้มันกลมอยู่แล้วพอหว่านลงไปเนี่ยปลาตะเพียนกินหมดเลยฮะ
ค่ะ
ครับผมชอบมากๆเลยถ้าเกิดใครมาเลี้ยงแพะนี่ผมขอขี้กันแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะเรารับทราบนะคะว่าเรื่องของเกษตรกรถ้า
ต้องคิดตลอดนะครับ
ต้องคิดตลอดอย่าคิดว่าโอ้ยพอเลี้ยงไก่อยู่เป็นหมื่นๆตัวไข้หวัดนกมาโอ้โห
ต้องคิดตลอด แล้วก็ท้อถอยเลย
เครียดท้อถอยไม่ทำอะไรเลยตั้งโรงเรือนทิ้งว่างเปล่าไม่ได้นะคะ
อ่า ไม่ได้ครับ
ค่ะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญตรงนี้นะคะท่านโฆษกคะดิฉันนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องก็คือภาพที่ให้เห็นว่าใต้โรงเรือนเลี้ยงไก่เนี่ย
อืม อืม
บอกเลยว่าพี่ประสิทธิ์มีอยู่คนเดียวนะคะ
ทำอยู่คนเดียว
ต้องทำอะไรที่มันทุ่นแรง
อ่า
พี่ประสิทธิ์ใช้ ตะข่ายนะคะรองด้านล่าง
รองเอาไว้
รองเอาไว้แล้วเวลามีมูลไก่และต่อไปมีมูลแพะเนี่ยก็จะตกลงบนตะข่ายและตะข่ายก็รองรับแบบว่าไหลลื่นมาทางเดียวกัน
อา มากองรวมกันได้
กองรวมกันแล้วก็ช้อนในตะข่ายนั่นเลยค่ะ
เอาไปทำปุ๋ยอีก
เอาไปทำปุ๋ยชีวภาพอีกซึ่งจะถ่ายทอดให้ฟังในวันหลัง
อ๋อดีครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงต่อไปนะคะเรื่องของพี่ประสิทธิ์ไม่หมดแล้วค่ะ
อืม
29 ไร่อะ <laughs> นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็ดไข่
<chuckles> อา
ที่เก็บไข่ตอนนี้ได้วันหนึ่งประมาณ80 ฟอง
โอ้ดี
ใน เนื้อที่ตรงนั้นนะคะ
ครับครับ
เชิญชมนะคะ
ครับเชิญครับ
วันนี้สนุกมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในมือของดิฉันก็ดอกบัวค่ะที่ถ่ายทอดไปแล้วนะคะว่าในบ่อปลาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงปลาอย่างเดียว ปลูกบัวก็ได้ขายดอกดอกละ2.50 บาทเลยนะคะไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงค่ะและตอนนี้เรายืนอยู่ใต้ร่มลองกองพี่คะลองกองสวนพี่นี่แววเลยนะคะต้นทำยังไงคะเนี่ย
ผมใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ครับเขาเรียกปุ๋ยชีวภาพที่ผลิตเองในสวน
ค่ะ ค่ะ
ที่อื่น วันก่อนไปคุยกันเขาคุยว่าเขาได้28 ตันแต่ของผมได้ประมาณ3 ตันช่วงนั้นนะ พอตอนหลังนี้ผมขึ้นไปตอนนี้ผม7 ตันแล้วของเขาตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณสัก10 ตันแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วเกือบครึ่งสวนแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาเร่งด้วยปุ๋ยวิทยาศาสตร์มากดินมันตายแล้วก็ยอดมันก็จะแห้งลงมาเรื่อยแห้งมาเรื่อยแล้วไอ้หนอนชอนเปลือกมันจะกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยฮะแต่ของผมนี่
ค่ะ
ปีที่แล้ว7 ตันผมคิดว่าปีนี้น่าจะได้ประมาณ10 ตันนะเพราะว่าแต่ละต้นนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับดินขึ้นเรื่อยๆฮะ
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะ ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะนี่คือความผสมผสานนะคะจากต้นมะพร้าวต้นทุเรียนลองกองดอกบัวแล้วก็ยังมีอีกนะคะเบื้องหลังของเรานะคะก็คือฝูงเป็ดนี่เป็ดอะไรคะพี่
ไอ้นี่เขาเรียกเป็ดกากีครับพันกากีฮะ
พันกากี
กากีนี่คือปากมันสีดำแล้วก็ตีนมันสีดำเป็ดนี้เขาเรียกเป็ดไล่ทุ่งไม่ทราบทางกรุงเทพคือมันไปเรื่อยมันไข่ไปเรื่อยแต่ของผมนี่
อ๋อเป็นเป็ดไข่
ครับเป็นเป็ดไข่ฮะ
แล้วก็พอเลี้ยงมันก็จะอยู่ในสระเนี่ยนะคะ
ครับมันหาพวกหอยพวกแมลงกินเองฮะแล้วพอตอนกลางคืนมันจะไปนอนจับกลุ่มกันอยู่ตรงโน้นแล้วมันจะไข่ไว้ตอนนี้90
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ตัวนะมันจะไข่วัน80 กว่าฟองคุณเชื่อไหมครับ
อ๋อคือเขาก็เดินไข่ตามคันสวนพี่อะนะคะ
ไม่มันจะไปนอนฮะมันจะไปนอนพอไปนอนแล้วมัน
ไปนอน
จะไข่ตอนหัวรุ่งประมาณสักตี 5อะไรแบบนี้มันจะไข่แล้วก็เสร็จแล้วก็มันก็จะเดินออกไปหากินต่ออีก
ค่ะแล้วอาหารอื่นๆล่ะคะพี่อาหารอื่นๆค่ะ
เป็ดเนี่ย ก็ผมให้กินรวมกันกับอาหารเป็ดเนื้อครับหมายความว่า
อ๋อ ที่มีปลาเนาะแล้วก็กากมะพร้าว
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็ผสมกันแล้วก็ให้
ก็นั่นแหละฮะกิโลละ2.50 บาทฮะถ้าที่ไหนลดต้นทุนได้2.50
ใช่
บาทแล้วที่นั่น
จะได้กำไร
จะได้กำไรฮะแต่ถ้าไปซื้อในตลาดกิโล10
ค่ะ
กว่าบาทนะผมว่าไม่รู้จะคุ้มกันหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่นี่มีเทคนิคนะฮะไอ้เป็ดตัวนี้ ผมซื้อมาจาก เจ้าของมันจริงๆอยู่ที่ คอกช้างเขาเลี้ยงแล้วไม่ไข่พอเขาเลี้ยงไม่ไข่ก็มีคนซื้อไปอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยอยู่บ้านใกล้ๆกันเขาเอาไปขังไว้ประมาณสัก15
อ๋อ ค่ะ
วันก็ไม่ไข่พอไม่ไข่เสร็จแล้วเขาก็มาโละให้ผมพอโละให้ผมเสร็จแล้วเขาบอกว่าไม่มีอาหารกินแล้วมันไม่ไข่ด้วยผมเอามาเลี้ยงเนี่ยสูตรเนี่ยครับ2.50 บาท90 ตัวไข่วันละ85 ฟองครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะแล้วตลาดพี่ขายไข่เป็ดให้ใครคะ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ผมไปส่งร้านขนมฮะฟองหนึ่ง3.40 บาทครับ
3 บาท 40
ผมจะเอาไปให้ทุก3 วันวันละ200 กว่า3 วันก็200 กว่าฟอง
200 กว่าฟองนะคะนอกจากนี้ก็คิดสูตรในการทำไข่เป็ดสมุนไพร
ครับผม อ๋อสมุนไพรครับไข่เป็นสมุนไพรตอนนี้คือแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนก่อนพอมีเงินเหลือสักหน่อยผมก็คิดว่าผมคงไม่ขายทีนี้ผมจะเอามาทำเป็นสมุนไพรไข่เค็มสมุนไพรนะแล้วก็จะได้เงินมากขึ้นนะกลัวคิดว่างั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณมองไปทางฝั่งโน้นนะคุณจะเห็นไอ้พวก
ค่ะ
ขิงป่าฮะเขาเรียกข่าลิง
ขาลิง
ผมจะเอาข่าลิงสมุนไพร ข่าลิง
ที่มันขึ้นเองตามป่า
ที่มันขึ้นเองในป่านะฮะแล้วก็ข่าแดง
ค่ะ ขาแดง
และข่าแดงแล้วก็กระชายดำ
กระชายดำ
จะทำเป็นสูตรไข่สมุนไพรถ้ายังไงก็ฝากทางรายการช่วยโปรโมทให้แนะนำให้ชาวบ้านที่เขาสนใจเกี่ยวกับสุขภาพให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ค่อยมาคุยกันนะ
ค่ะขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะคะนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นแนวคิดในการผสมผสานแต่ที่สำคัญตลอดทั้งวันที่ดิฉันมาเยี่ยมพี่ประสิทธิ์ที่นี่นะคะสิ่งที่ดิฉันได้รับก็คือว่าทุกย่างก้าวบนพื้นดินถ้าจะเป็นเกษตรกรเราต้องใช้ความคิดคิดครั้งที่1คิดครั้งที่2ยังไม่พอค่ะต้องคิดครั้งที่3และครั้งที่4เราถึงจะ ประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรรมค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะพ่อแม่พี่น้องคะชมมาติดต่อต่อเนื่องกันตั้งประมาณ 2-3 วันนะคะ
ครับ
ได้แง่คิดอะไรหลายๆเรื่อง
เรื่องดีๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่เบื่อที่จะชมหรอกครับ
และที่สำคัญก็คือเป็นเทคนิค
อืม
การทำอะไรก็ตามการเป็นคุณครูการเป็นนักเรียน
ครับ
ดิฉันเป็นพยาบาลนะคะ
ครับ
ค่ะทุกคนต้องขวนขวายหาเทคนิคเฉพาะตัว
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นสังคมและรู้ว่าเราต้องช่วยให้สังคมไปด้วยกันรอดทั้งหมด
ครับ
เราก็ต้องเอาเทคนิคเหล่านี้มาเผยแพร่กันเหมือนพี่ประสิทธิ์
ก็ผมจำกลอนของสุนทรภู่กล่าวไว้
ค่ะ
อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว ขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล นี่สำคัญมากครับ พี่ประสิทธิ์นี่ก็ยึดหลักอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงที่น่ารักต่อไปนะครับ
ร่วมรู้ร่วมคิดนะคะต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ
ครับ
รายการของพี่ประสิทธิ์นะคะช่วงของพี่ประสิทธิ์ที่สวนปลายะลาเราถ่ายทอดมา
ครับ
2-3 วันนะคะ
คนได้รับคำตอบรับอย่างยิ่งนะครับขอชื่นชมพี่ประสิทธิ์กับพี่น้อย
ดีมากค่ะแล้วก็เวลาเราไปที่ไหนนะคะเหมือนเมื่อวานดิฉันไปซื้อโรตี
ครับ
นะแบร์ถามว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำรายการช่อง 5 ไหมกับช่อง 11 บอกอ๋อใช่ค่ะเนี่ยดูทุกวันเลยดูมาตั้งแต่ปีที่แล้ว 2547 จนถึงปีนี้
อืม อ๋อ ปัจจุบันยังดูอยู่
ดูอยู่แล้วก็เมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าแบร์บอกว่า
ขอบพระคุณครับอืม
เมื่อเช้าเนี่ยเป็นตอนของพี่ประสิทธิ์
อา
เราไปเดินในตลาดเจอพี่ประสิทธิ์ไปซื้อกากมะพร้าวหัวปลาเราเลยเดินไปถามพี่ประสิทธิ์ว่าเมื่อเช้าออกรายการร่วมรู้ร่วมคิดใช่ไหมพี่ประสิทธิ์บอกว่าใช่
อ๋อครับ ครับ
เนี่ยค่ะเป็นการตอบรับที่เห็นชัดมากเลยค่ะ
<chuckles> เอาละครับเราก็ยังจะถ่ายทอดเรื่องราวของพี่ประสิทธิ์ต่อไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นพี่ประสิทธิ์และก็พี่ใบใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
EM นะครับที่จะเอาไปใส่
ค่ะ
ผักพืชในสวนของพี่ประสิทธิ์เช่นครับ
เชิญค่ะ
แผ่นดินนี้ชื่อว่าไทยของชาวไทยเป็นเจ้าของอยู่กันอย่างพี่น้องร่วมปกป้อง
พ่อแม่พี่น้องคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆสำหรับเกษตรกรก็คือเรื่องของปุ๋ยเรื่องของปุ๋ยนี่ถ้าเราซื้อในเรื่องของปุ๋ยวิทยาศาสตร์ต้นทุนของเราจะสูงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะพี่ประสิทธิ์คงไม่ห่างหายไปจากปุ๋ย EM หรือปุ๋ยจุลินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพนะคะเรามาดูว่าแนวคิดของพี่ประสิทธิ์นะคะเกี่ยวกับปุ๋ย EM หรือปุ๋ยจุลินทรีย์มีแนวคิดอย่างไรคะ พี่ประสิทธิ์คะพี่ทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากอะไรคะ
ผมก็ใช้ ไอ้เศษผักเศษถั่วแล้วก็
ค่ะ
เศษไอ้พวกกากมะพร้าว
ค่ะ
คือเศษงั้นของเขาทิ้งๆนะครับก็เอามาใช้เป็น
อ๋อตรงนี้ก็คือเศษถั่วงอก
นี่เศษถั่วงอกครับ
พี่เบียร์มาจากไหนคะ
ตอนตลาดพอเย็นๆเนี่ยเขาจะเลิกแล้วเขากองทิ้งไว้ผมก็ไปเก็บ
อ๋อเขาขายไม่หมด
เขาขายไม่หมด
ค่ะ
เราก็เก็บมาเขาเก็บมา
ค่ะ ค่ะ
พอเก็บมาทีนี้เราก็เอามาทิ้งไว้ก่อนพอมาทิ้งไว้ก่อนมันแห้งพอมันแห้งทีนี้เราก็สามารถที่เอาไปคลุกทำเป็นปุ๋ยไอ้พวกชีวภาพเนี่ยได้ดีมากเลยครับเพราะมันมีโปรตีนอยู่สูงแล้วก็ใน
อ๋อ
ถั่วนี่ก็มันมีเขาเรียกอะไร
ไนโตรเจนเหรอ
ไนโตรเจนมามันสูงมากเลยครับ
ค่ะ สูงมาก
ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยไอ้ยูเรียนะแค่อันนี้ไปใส่สักกำมือนะพริกนี่อีก 3-4 วันนี้จะเขียวเลยครับ
ค่ะ
สวยมากเลย
แล้วสูตรของพี่นะคะเศษวัสดุแล้วเอาอะไรผสมอีกคะ
ก็ตาม ใน ไอ้หนังสือของการทำปุ๋ยชีวภาพเนี่ยผมก็ไม่มีห้องแลบผมก็ไม่ทราบว่ามันจะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ทำตามเขาก็คือใช้กากน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ กากน้ำตาล
ใช้ลำ
ค่ะ
แล้วก็ใช้แกลบ แล้วก็ใช้หมวกของไอ้กากถั่วเขียวเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้กากมะพร้าวแล้วก็ไอ้พวกซากพืชซากไอ้พวก อะไรเนี่ยหลายอย่างที่กำลังผสมอยู่ตรงโน้นนะฮะเดี๋ยวไปดูหลายหลายเศษเลยเอามารวมกันฮะ
ค่ะ แล้วก็คลุก
แล้วมาคลุกแล้วก็มาหมัก
ก็เอาใส่
แต่ทีนี้ก็ใส่ถุงฮะ
ถุงเหรอคะ ใส่ถุงหมักไว้กี่วันคะ
ก็ตอนแรกนี้เราจะต้องคลุกไปคลุกมาทุกวันเลยวันละครั้ง7 วันแล้วหลังจากนั้นเราก็บรรจุกระสอบหนึ่งหนักประมาณสัก20 กิโลแล้วเราก็ไปเก็บซ้อนซ้อนไว้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยาหรืออะไรกันไม่ทราบนะ
อ่าใช่ค่ะ
พอหลังจากนั้นอีก7 วันใส่ถุงไว้ทีนี้มันก็จะแห้งและเบาทีนี้แสดงว่าพร้อมที่จะใช้งานได้แล้ว
อืม
ที่นี่มีขายครับ
เห็นว่าพี่จำหน่ายด้วยกระสอบละเท่าไหร่คะ
อ๋อครับขายด้วย กันเองนี่ก็80 บาทครับกระสอบหนึ่งน้ำหนักประมาณ20 กิโลได้ฮะ
ค่ะ
80 บาท
แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสนใจที่จะมาซื้อปุ๋ยชีวภาพสูตรของพี่นะคะ ต้องติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
แบบนี้ดีกว่านะฮะ คุณยังไม่ต้องซื้อคุณมาเอาไปคนละสัก5 กิโลก่อนไปทดสอบก่อนใส่พริกใส่อะไร3
ค่ะ
วัน 4 วันดูว่ามันเขียวไหมนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดได้ผลยังไงแล้วค่อยมาซื้อตอนนี้ให้ฟรีไปก่อนครับ
อ๋อค่ะ
ติดต่อผมเบอร์ไม่ชัวร์แต่มาทุกวันเจอแน่นอนทุกวันครับที
อ๋อเพราะอยู่ที่นี่
่ตรงอยู่ที่นี่ทำที่นี่ครับอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะนะคะบอกอีกครั้งสิคะว่าที่นี่จุดนี้
หมู่ที่ 3ครับ
คือ หมู่ที่3ตำบลสเต็งนอก
ตำบลสเต็งนอกบ้านเปาะยานิ
บ้านเปาะยานินะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็ เข้ามาที่มัสกัตก่อนฮะมามัสกัตติดกับบ้านติดกับมัสกัตก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านทีนี้ก็ถามผู้ใหญ่บ้านคุณภูวนัยมาดอรอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสวนปลายะลาอยู่ทางไหนเขายินดีมาส่งครับคนนี้เขาเป็นคนดีมากครับ
อ๋อได้ ค่ะได้เลยนะคะก็หมายความว่าถ้าจะมา ดูงานจะมาเอาปุ๋ยไปทดลองใช้จะมาเรียนรู้เทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ลดต้นทุนก็มาหาพี่ประสิทธิ์ทองใสนะคะที่สวนปลายะลานะคะหรือว่าติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่3ได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำปุ๋ยกันนะคะ
ครับ
ผม คุณใบพูนผลครับ อยู่หมู่3สเต็งนอก ครับ อันนี้เป็นการสาธิตการทำปุ๋ยชีวภาพ หรือปุ๋ย EM อันนี้เป็นสูตรของเขาเรียกว่าโบกาจิสูตรแห้งครับ ประกอบด้วย มี ขี้นก หรือมูลสัตว์อะไรก็ได้ใช่ แล้วก็แกลบ แล้วก็ลำ แล้วก็หญ้า สี่อย่างทั้งหมดนะครับ
ครับถ้าแตกแดดมัน
อย่างละเท่าเท่ากันนะ อย่างละเท่าเท่ากันผสมคลุกเคล้ากันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ราดด้วยหัวเชื้อ EM ครับ เนี่ยประมาณ นี่หัวเชื้อ EM ประกอบด้วยกากน้ำตาล กากเปิด กากน้ำตาลก็หนึ่งฝานะฮะ ครับ
พี่เอาไม้ใกล้ๆปากหน่อยนะ
ครับ กากน้ำตาลมันหนึ่งฝานะครับ ราดด้วยหัวเชื้อ EM นะครับ
หนูช่วยถือไม้นะคะ
ครับ
ราดเยอะแค่ไหนคะพี่
ดูความชื้นของ วัสดุที่เราจะใช้นะครับถ้ามันมีความชื้นมากเราก็ ราดน้ำ
น้อยหน่อย
น้อยหน่อย
ค่ะ
ครับถ้ามีความชื้นน้อยเราก็
ราดให้มากหน่อย
ราดให้มากหน่อยครับพอความชื้นก็ พอหมาดๆนะฮะพอเรากำแล้วพอแบมือนี่มันจะแตกออกถือว่าใช้ได้ ครับ คือ ครับ ราดน้ำแล้วก็คลุกให้ทั่ว
คลุกค่ะคลุกให้ทั่ว
ครับคลุกให้ทั่วเลย
เรามีผู้ช่วยเยอะมากเลยนะคะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะณจุดนี้นะคะสื่อให้เห็นว่า บางทีเราเรียนรู้จากทางวิชาการเป็นอัตราส่วนนะคะว่า เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นแล้วก็ราดน้ำไปปริมาณเท่า ส่วนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆเมื่อกี้ทางพี่ใบนะคะให้เทคนิคเลยว่าถ้าวัสดุของเรามีความชื้นอยู่แล้วปริมาณของสูตรอาจจะต้องลดลงหน่อยแต่ถ้าแห้งวัสดุของเราแห้งก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำ
น้ำ
นะคะ
ครับ
ค่ะ พอเสร็จจากนี้ก็เอาไปบรรจุถุงเหรอคะ
คือจะตั้งไว้ประมาณสัก1 คืน
ค่ะ
ก็ดูคือจะพลิกทุกๆ1 ชั่วโมงดูความอย่าให้มันร้อนเกิน45 องศา ครับจุลินทรีย์ก็จะตาย
อ๋อถ้าร้อนเกินไปจุลินทรีย์ก็ตาย
ถ้าจะร้อนเกินกว่า45 องศานี่จุลินทรีย์ก็จะตาย
ค่ะ
มันปุ๋ยก็จะไม่สมบูรณ์ ต้องให้อยู่ในระหว่าง40 ถึง 45 ครับ
ค่ะ
องศา จะมี ผลที่ดี
ดีมากดีมากนะคะ
ครับครับ
ค่ะนี่แหละค่ะนี่ก็คือเรื่องของปุ๋ยนะคะที่เราสามารถทำไว้ใช้เองค่ะ หลักการนะคะในเรื่องของการเกษตรง่ายๆเลยนะคะเราต้องลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็ผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันอย่างลงตัวรับรองเลยค่ะ
นี้
ว่าสิ่งที่เราฝันไว้
อย่างนี้ฝาหนึ่งนะอย่างละฝานะ
นะคะไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
สัก10 ถัง
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องของปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ย EM หรือปุ๋ยจุลินทรีย์พูดถึงแล้วเราถ่ายทอดให้ฟังหลายช็อตหลายตอนแล้วก็หลายกลุ่มที่ทำแต่ละกลุ่มก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไป
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะก็ลองเลือกที่จะจดจำหรือเลือกที่จะนำไปประยุกต์ใช้
อืม แต่ละวิธีนั้นก็อาจจะหลากหลายกันบ้าง
ใช่
นะครับดูของพี่ประสิทธิ์นี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ เหมือนพี่ประสิทธิ์ไปเอาถั่วงอกนะคะที่เขาทิ้งแล้ว
อืม ครับ
เอามาให้ปลาก็ได้เหลือก็หมักทำเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ได้หลายเรื่องค่ะ
ปุ๋ยชีวภาพ ครับแล้วก็ลองกองก็จะ ติดผลนอกฤดูกาลได้
ค่ะ และที่สำคัญนะคะพรุ่งนี้อย่าพลาดเลยนะคะเป็นตอนสุดท้ายของพี่ประสิทธิ์ที่พี่ประสิทธิ์ถ่ายทอดถึงเรื่องการประยุกต์เทคโนโลยี
ครับ อ๋อ
นะคะ
ครับ
มาใช้กับการเกษตรที่สำคัญมาก
ครับ ครับครับ
ก็มา ร่วมรู้ร่วมคิดช็อตสุดท้ายค่ะวันนี้
บ้านคุณประสิทธิ์หรือพี่ประสิทธิ์ทองใส
ใช่ค่ะเป็นไงคะพอเรานำเสนอรายการของพี่ประสิทธิ์ติดต่อกันมาเสียงตอบรับเป็นไงคะท่านโฆษก
ครับ เรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะครับว่าพี่ประสิทธิ์นั้นก็เป็นพระเอกในจิตใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็การอดทนมีมานะนะครับขอบคุณนะครับที่พี่ประสิทธิ์ได้ถ่ายทอดแทนรายการของเรานั้นอย่างตรงไปตรงมาเอาละครับ
มีคนถามถึงเยอะมากนะคะถามถึงเยอะมากและที่สำคัญก็คือพี่ประสิทธิ์ต้องเตรียมมะพร้าวน้ำหอมนะคะไว้รอรับคนที่จะไปเยี
<laughs> ครับ ไปเยี่ยม่
ยมพื้นที่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ดิฉันบอกไว้แล้วว่าสำคัญมาก
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์เทคโนโลยีนะคะให้เข้ากับการเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ ครับ
แต่ที่ดิฉันประทับใจสุดๆก็คือถ้าเราได้ยินคำว่าเทคโนโลยีโอ้โหเงินเราต้อง
คิดว่าต้องลงทุน
เยอะมากใช่ไหมคะ
ต้องไปซื้อเครื่องจักรมา
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่
ลองไปชมกันดีกว่าค่ะค่ะเชิญค่ะ
พี่ประสิทธิ์นะครับครับเชิญครับ
พ่อแม่พี่น้องคะจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะในสวนของพี่ประสิทธิ์ที่อยากจะถ่ายทอดเรื่องของการเกษตร อย่าบอกว่าเป็นเรื่องเฉพาะการเกษตรอย่างเดียว
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีด้วยค่ะแต่เทคโนโลยีถ้าพูดคำนี้ปุ๊บนะคะถ้าเกิดเราไปซื้อมาซะทุกอย่างมันจะต้องเป็นการเพิ่มต้นทุนเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าพี่ประสิทธิ์ใช้แนวคิดอย่างไรในการนำเทคโนโลยีแบบประยุกต์ค่ะมาใช้ในสวนแห่งนี้นะคะค่ะพี่ประสิทธิ์คะ
ครับผม
เอาเริ่มจากพี่ประสิทธิ์ผลิตอาหาร
ครับ
ปลาเป็ดแพะเองหมดเลย
ครับ ครับหมดเองหมดเองเลย
หมดเลยนะหนูแอบเห็นจากตู้ด้านนู้นนะคะมีการใช้ทางสาคู
ต้นครับต้นสาคูครับ
ต้นสาคูนะคะแล้วก็มีเครื่องมือในการ
ในการ เขาเรียกเอามาบดเอามาทำอะไรฮะถ้าชาวบ้านก็มาถูถูมาขูดครับมาขูดมาปั่นมาปั่น
มาขูด มาขูดนะคะ นะคะหนูเคยไปทำงานกับพันร601นะคะ
ครับ
เอาต้นสาคูมาเนี่ยเราต้องเอามือมาขูดขูดขูด
ใช้ตอกตะปูตอกตะปู
แต่ว่าของพี่ประยุกต์โดยใช้มอเตอร์
โอ้ของผมใช้มอเตอร์แล้วมีแท่นแล้วมีตาปูพอมีตาปูแล้วแท่นนี้ยาวประมาณสัก50 เซนมันก็หมุน
หมุน
พอหมุนเสร็จแล้วก็เหมือนกับใส่น้ำแข็งนะครับเราไม่จำเป็นจะต้อง
ค่ะ
มันต้องเอาเปลือกออกนะ
ขยับมาหน่อยนะคะ
ไม่จำเป็นต้องเอาเปลือกออก
ค่ะ
แล้วก็ผ่าให้เป็นเสี้ยวๆแล้วก็มาใส่ไปข้างบนเลยทีนี้มันก็จะเหลือแต่เปลือกแล้วไอ้
พวกขุย
พวกขุยๆไอ้
ของต้นสาคู
ของต้นสาคูเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปทางโน้น วันนี้เสียดายไฟดับถ้าไฟไม่ดับถ้าเราปั่นนะ ไอ้พวกเป็ดไก่มันจะแย่งกันกินที่มันปลิวออกไปนะครับ
อ๋อ เพราะว่าเขาก็จะมากินของสดๆได้เลย
ครับมากินสดๆได้เลยเสร็จ
ค่ะเสร็จ
แล้วผม
หลังจากนั้นก็จะมีพวกเศษปลาเศษลำอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
ที่จะมาทำอาหาร
ครับ
แล้วพี่ก็ มาทำเครื่องมือประยุกต์ในการทำอาหารอัดเม็ดเหรอคะ
ครับนี่อาหารอัดเม็ดฮะอัดเม็ดของผมนี่เป็นสูตรรวม
ค่ะ ค่ะ
แพะก็กินได้ปลาก็กินได้ไก่ก็กินได้กินได้ทั้งนั้นเลยฮะ
ค่ะเป็นสูตรผสมผสาน
เพราะว่าของผมเน้นเกี่ยวกับหัวปลาเยอะฮะเพราะว่าคนอื่นนี่โปรตีนนี่มันแพงฮะถ้าไปซื้อที่ตลาดนี้กิโลนึง24
ค่ะ
บาท
ค่ะ
แต่ของผมนี่ผมซื้อสดๆกิโลละ2 บาทฮะ
อืม
กิโลละ2 บาทต่างกันเยอะเลย
ค่ะ ค่ะนอกจากการใส่พวกที่กล่าวมานะหัวปลา ต้นสาคูลำอะไรแล้ว
ลำแล้วก็ไอ้พวก
พี่ใส่อะไรนะคะที่เคี่ยวเคี่ยวอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อที่เคี้ยวๆนี่ก็ รีไซเคิลจากไอ้ของที่ของก็ทิ้งข้าง
เป็นไขมันใช่ไหมคะ
เป็น ไขมันไอ้นี่
ไขมันวัว
เป็นไขมันวัวฮะ
ค่ะ
ที่เขาทิ้งในตลาดเพราะว่าเขาจะไม่เอาฮะ
ค่ะทำไมต้องใส่ไขมันวัวในอาหาร ของสัตว์ด้วยคะ
ผมเห็นคนนี้มันจะต้องกินอะไรเขาเรียกว่าตับปลาน้ำมันตับปลาใช่ไหมไอ้แพะไอ้ปลาเนี่ยเหมือนกันมันต้องกินไอ้
พวกไขมัน
พวกไขมันเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ก็ผมเห็นไอ้พวกเขาของเขาทิ้งไอ้พวกไอ้ไขมันวัวผมก็เอามาใส่ในกระทะเพื่อปิดขวาในการเผาถ่านเนี่ยเผาถ่านกะลาเนี่ยฮะกะลานี่เขาก็ทิ้ง
ค่ะ อ๋อพี่ประยุกต์เลยนะคะแทนที่ว่าเราจะไปนั่งเคี่ยวแต่เฉพาะไขมันวัวเราก็เอาทำเป็นเตาเผา
ครับ อ๋อ เผาถ่านเนี่ยครับ
ถ่านนะคะ
แล้วเอากะลาเอากระทะมาปิด
เอากะลานี่เนาะ
ครับของก็ทิ้งฮะนี่เขาขอช่วยให้เอามา
ค่ะ เสร็จแล้วก็เคี่ยวไขมันวัวไปด้วย
ครับ
สิ่งที่เราได้ก็คือทั้งไขมันวัวแล้วก็
แล้วก็ถ่าน
ถ่านขายกิโลเท่าไหร่คะพี่นี่
กิโลละ5 บาทครับ
กิโลละ5 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ
ยังไม่จบครับ
เนาะยังไม่จบค่ะมีอะไรอีกคะ
<laughs> ก็ไอพลังงานความร้อนที่ออกมาจากการเผาถ่านทั้งกลางวันกลางคืนนะเราก็จะต่อท่อเข้าไปในห้อง
ในตู้อบ
ในตู้อบเนี่ยอีกครับแล้วก็อบอาหารอบปลาอบไอพวกหมากอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้อีกโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้พลังงานของคนอื่นก็ต้องใช้พลังงานแก๊ส
ตู้อบนี่พี่ทำเองเหรอคะ
ทำเองครับทำเอง
อ๋อต่อท่อเข้าไปเพื่ออบอาหารต่างๆ
ต่อท่อเข้าไปครับ ครับท่อนี้เวลาเราต่อนะเราจะให้เอียงนิดนึง
ค่ะ
พอเอียงนิดนึงไอ้พวก ความชื้นที่ออกมาจากกะลาเนี่ยหรือจากไม้ที่เราเผาข้างในเนี่ยมันจะมียางชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ายางไม้
อ๋อไหนยกให้ดูหน่อยสิคะยกได้ไหมคะ
น้ำไม้ นี่ครับ นี่ครับ
อ๋อนี่ว่า
นี่ครับนี่ มันเหม็นเหม็นเปรี้ยวๆ โอ้โห ฉุนเลยฮะ
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ
ฉุน เนี่ยเอาไปสาดต้นไม้รับรองว่าไอ้พวกหนอนชอนเปลือกเนี่ยตายหมดเลยฮะ
ค่ะ
ตายเปล่าๆ
คือ นอกจากจะเคี่ยวไขมันเป็นอาหารสัตว์แล้วได้ถ่านแล้ว
ได้ความร้อนอีก
ได้ความร้อนเพื่อเข้าตู้อบ
แล้วก็ได้ ไอ้ยางไม้นี่อีก
ได้ยางไม้ดำๆเนี่ยนะคะ
ครับเอาไปฉีด
เพื่อที่จะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนชอนชัยกิ่งอะไรแบบนี้นะคะ
ยาฆ่าแมลงฮะ ครับผม ครับครับครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ พี่ประสิทธิ์คะ มาถึงณจุดนี้นะคะ
ครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้เนี่ยพี่ประสิทธิ์คิดว่า ใครทำให้พี่ประสิทธิ์ อดทนทำงานชิ้นนี้จะมาถึงณวันนี้คะ
ผมคิดว่ามันน่าจะสายเลือดฮะ
ค่ะ
เพราะพ่อผมเนี่ยทำงานทำแต่งานเกษตรเนี่ยนะลุนขี้ไก่แล้ว เพื่อปลูกผักเนี่ยแล้วก็ล้มลงเป็นลมก็ตายเลยเนี่ยผมเวลาลุนขี้ไก่ทุกทีผมก็ยังนึกว่าผมจะขยันจนจะตายเหมือนพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างนี้
ไม่แล้วค่ะพี่ประสิทธิ์สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเรื่องราวที่นี่ยังไม่จบแค่นี้นะคะเราจะถ่ายทอดเรื่องราวที่นี่ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้เห็นว่าที่นี่คือแบบอย่างที่นี่คือต้นแบบขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ มีถ้าพันร601ยังอยู่นะคะเรื่องของการเอา
ครับ
อะไรนะต้นสาคูอะค่ะ
มันเป็นอาหารใช่ไหมอาหารปลา
มาทำอาหารปลาอาหารอะไรเนี่ยจะตอกเป็นตะปูตะปูแล้วเอามาขูด
ครับ อืม
แต่ของพี่ประสิทธิ์ไม่เลยนะคะผ่าจึกแล้วก็เอาผ่าน
เข้าเครื่องบด
เข้าเครื่องเลยค่ะขูดฟืดออกมาเลยแป๊บเดียวได้เลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ การทำเตาเผาใช้ถังง่ายๆเลย
อืม
แล้วได้ถ่านกะลามะพร้าวขายได้ด้วย แล้วก็ได้น้ำมันยางไม้
ครับ
รักษาไอ้พวกหนอนใช่ไหมนะคะแล้วก็ได้พลังงานเข้าสู่ตู้อบที่พี่เขาทำเองด้วยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ลงทุนน้อยมาก
อืม
ตรงนี้พี่ประสิทธิ์ย้ำแล้วนะคะว่าต้องไปเห็นของจริง ต้องติดต่อไปที่ไหนนะคะท่านโฆษก
นี่นะครับหมายเลข06นะครับ2
ค่ะ
257 287ครับ0665แล้วก็01963071 0571ขออภัยครับ
ค่ะ
ทางรายการได้ขึ้นแคปชั่นให้นะครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถามกันนักว่าอยู่ที่ไหนนะคะหมู่ 3ค่ะบ้าน
ไม่ไกลเลย
เปาะยานินะคะหมู่ 3บ้านเปาะยานิตำบลสเตงนอกอำเภอยะลาจังหวัด
ครับ อำเภอเมือง
โทษค่ะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาท่านก็ไม่ทักเลยนะคะ ค่ะ
<laughs> เอาล่ะครับ
ค่ะ
เอารายการพี่ประสิทธิ์นี่ก็จะมีคนไปเยี่ยมหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ไป ดูไปแล้วก็ไปศึกษาความรู้ด้วยครับเอาละครับรายการคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคุณสุธิราคุณมาลัยครับและก็ผมพันเอกสมควรแสงพัฒนาเนตรครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ